โอเคมาต่อกันเลย ต่อจากเรื่องการพบฟอสซิลเนาะก็จะต่อไปจะเป็นเรายังทวนนิดนึงเรายังอยู่ในเรื่องของ ทฤษฎีของเวเกเนอร์เนาะ ทีนี้เวเกเนอร์ก็พบอันนี้ครับคือ หลักฐานจากหิน ที่เกิดจากการสะสมตัวของตะกอนธารน้ำแข็ง ทีนี้ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนี้เรามาดูก่อนว่า หินที่เกิดจากตะกอนธารน้ำแข็งมีลักษณะอะไรที่ทำให้เราพูดถึงเนาะ น้องดูรูปซ้ายปุ๊บนี่รูปซ้ายเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีรอยขูดขูดขีดขีดเป็นเส้นตรงอย่างนี้ปื๊ด ปื๊ด ปื๊ดปื๊ดถูกไหม แล้วน้องก็ถามพี่ว่าเอ๊ะ แล้วมันทำไมเหรอพี่มีหินมีรอยขูดขีดแล้วมันทำไมรอยขูดขีดพวกนี้ครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า striation นะ ถามว่า striation แล้วมันทำไม striation เนี่ยครับเป็น สิ่งที่บ่งชี้ได้ครับผมว่า หินตรงนั้นนะครับเคยมีธารน้ำแข็งปกคลุมมาก่อน ถามว่ายังไงก็อย่างนี้ครับผมน้องนึกภาพธารน้ำแข็ง โอเค คือความจริงธารน้ำแข็งมันก็ไม่ได้เล็กแค่นี้หรอกแต่ว่านึกภาพเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆยาวๆมากๆยาวเป็นกิโลเลยน้ำหนักก็สูงน้ำหนักก็หนักมากๆหนาเป็น 10-20 เมตร อยู่บนหินก้อนหนึ่ง ปึ๊บ ธารน้ำแข็งเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่ามันหยุดอยู่กับที่เนาะน้องก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วว่าธารน้ำแข็งเนี่ยครับมันไหลไปเรื่อยๆถูกไหมอ่ะฮะถึงมันจะไหลช้ามากแต่มันก็ไหลไปเรื่อยๆทีนี้ มันก็เวลาธารน้ำแข็งมันไหลเนี่ยครับมันก็จะ มีหินมีกรวดอะไรอยู่ด้านใต้ อะไรประมาณนี้เหมือนเวลา เหมือนกับว่าเป็นหินเป็นชั้นหินข้างล่างถูกไหมฮะ แล้วก็เป็นก้อนกรวดอะไรที่มันติดอยู่กับก้อนธารน้ำแข็งแล้วก็เป็นก้อนธารน้ำแข็งทับข้างบนพอก้อนธารน้ำแข็งเคลื่อนที่ไปเนี่ยครับมันก็จะลากไอหินพวกนี้ไปด้วย ถูกไหมฮะมันจะลากเศษกรวดพวกนี้ซึ่งเศษกรวดพวกนี้ก็จะไปขูดกับชั้นหินด้านล่างครับผมขูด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 จนทำให้ชั้นหินด้านล่างเนี่ย มีลักษณะเป็นมีริ้วรอย ที่เป็นรอยขนานไปเรื่อยๆตามเส้นทางการเคลื่อนที่ของธารน้ำแข็ง เรียกว่า striation นั่นเองเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าเขาพบหินที่มีริ้วรอยอย่างเงี้ย เขาก็จะ ตั้งสมมติฐานครับว่าหินพวกนี้อาจจะเกิดในธารน้ำแข็งก็เป็นได้ก็คือนี่เป็นหลักฐานหนึ่งเนาะแต่ก็ความจริงแล้วการวิเคราะห์หินเกี่ยวกับธารน้ำแข็งเนี่ยก็ต้องมองหลายๆอย่างแต่ว่าโอเคเราดูแค่นี้ก่อนคือเขาพบ striation ในชั้นหินบางชั้นเนาะทีนี้แล้วมันทำไม อะไรนะพี่ทำหาย คือ ไม่ใช่บริเวณสีแดง บริเวณนี้ฮะ บริเวณรูปบนเนี่ย หน้าตาคุ้นๆเนาะใช่ครับมันพื้นที่เดิมคือแอฟริกาใต้ อเมริกาใต้อินเดียแล้วก็ออสเตรเลียใต้เนี่ยครับเขาค้นพบหิน ที่บ่งบอกว่าเกิดจากธารน้ำแข็งครับผมในบริเวณทั่วๆในบริเวณนี้ทั่วๆไป นี่อินเดียอะไรพวกนี้แต่ทีนี้ ไอแอฟริกาใต้มันก็พอเย็นอยู่นะครับถ้าเกิดว่าโลกเข้าฤดูหนาวเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันครับที่แอฟริกาใต้ มันจะ มีหิมะตกแล้วเกิดธารน้ำแข็งขึ้นเนาะแต่ว่า น้องดูอินเดียดิ มันอยู่แถวเนี้ย มันอยู่ข้างๆกรุงเทพเนี่ย น้องคิดว่ากรุงเทพมันจะมีวันที่กรุงเทพมีธารน้ำแข็งไหม ไม่มีแน่นอนครับน้องขึ้นมาอยู่เขตร้อนแบบร้อนโคตรๆเพราะฉะนั้นการที่จะเกิดธารน้ำแข็งได้เนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆเพราะฉะนั้น โทษฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายคือไออินเดียเนี่ยฮะ ไอหินที่เกิดจากธารน้ำแข็งตรงอินเดียเนี่ยต้องไม่เกิด ที่อินเดียอย่างแน่นอนต้องไปเกิดที่อื่นแล้วมันแล้วมันค่อยขยับมาที่อินเดียถูกไหมทีนี้ อย่างที่พี่บอกว่า ธารน้ำแข็งเนี่ยครับพอมันเคลื่อนที่ไปมันจะเกิด striation และ striation ก็จะขึ้นเป็นแนวเดียวกับการเคลื่อนที่ของธารน้ำแข็งถูกไหมเขาก็ไปศึกษา striation ของหินพวกนี้ครับ ของชั้นหินที่อยู่ทั่วๆไป ตามทวีปที่พี่บอกเนี่ยแล้วคราวนี้เขาก็พบว่า striation เนี่ยมีลักษณะการชี้ตามลูกศร เห็นลูกศรไหมชี้วันนี้ ก็คือเขาธารน้ำแข็งเคลื่อนที่ประมาณลูกศรที่พี่ชี้เนาะ ส่วนอันนี้ชี้ออกรอบทิศทาง แล้วไงต่อเขาก็เลยลองเอา ไอ้ทวีปมาประกบกันตามทฤษฎีของเขา แล้วเขาก็เอาไอ้ลูกศรพวกนี้ครับมาต่อกันเขาพบว่าลูกศรพวกนี้ครับมันมีความสอดคล้องกันพูดง่ายก็คือพอเอา ไอ้ อาอู ไอ้ทวีปพวกนี้มาต่อกันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาพบว่าลูกศรพวกนี้ฮะมีจุดศูนย์กลางร่วมเดียวกันอยู่ ตรงนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงมากๆที่ทวีปพวกนี้จะเคยต่อกันจริงๆเพราะว่าพอตอนสมัยที่ทวีปนี้ต่อกันเนี่ยเกิดธารน้ำแข็งขึ้นตรงนี้ครับผมซึ่งมันเป็นบริเวณขั้วโลกใต้เนาะซึ่งธารน้ำแข็งเนี่ยครับก็จะ ไหลออกไปในทุกทิศทุกทางถูกไหมฮะแล้วก็ทำให้เกิดเป็น striation กระจายไป ทั่วทวีปทุกทวีปและไอ striation เหล่านี้ ครับผม อะไรเนี่ยพี่งง ครับผมเกิดไปกระจายทั่วทวีปทุกทวีปแล้วคราวนี้พอทวีปแยกกันเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่ามีเป็นหินชั้นหินที่เกิดอยู่จากธารน้ำแข็งจากธารน้ำแข็งเนี่ยกระจายตัวอยู่ทั่วโลกนะครับโดย นั่นแหละฮะโดยทั้งที่บางที่เนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดนั่นเอง โอเคครับผมก็จะประมาณนี้เลยเนาะ พูดง่ายคือพอลองเอาทวีปมาต่อกันปุ๊บรอยขูดขีดเนี่ยสอดคล้องกับ ความคิดที่ว่าทวีปเคยต่อกันมาก่อน ทีนี้โอเคสรุปทฤษฎีของเวเกเนอร์อีกรอบ แล้วนี่คือทฤษฎีของเวเกเนอร์จบแล้วนะ แต่ทีนี้เราสรุป เวเกเนอร์ สรุปนะครับเวเกเนอร์เวเกเนอร์ทำไม เวเกเนอร์เวเกเนอร์คิดเรื่องอะไรฮะ คิดเรื่องพันเจีย พี่ชอบใช้ปากกาน้ำเงินแต่มันหมด เวเกเนอร์คิดเรื่องพันเจีย แล้วไงต่อเวเกเนอร์มี evidence อะไรบ้าง evidence แรกของเวเกเนอร์ก็คือ รอยต่อของทวีปฮะ evidence ที่สองคือความคล้ายคลึงกันของกลุ่มหิน สามครับ เขียนไม่สวยเลย ความคล้ายคลึงกันของกลุ่มหิน สามคือฟอสซิล สี่ครับ สี่ก็คือเรื่อง อะไรนะ การสะสมตัวของ ตะกอนธารน้ำแข็งนั่นเอง โอเคประมาณนี้ครับสี่หัวข้อเนาะที่เกี่ยวกับเวเกเนอร์นั่นเอง ก็ จำให้ได้เนาะครับผม แล้วก็เดี๋ยว เจอกันในม้วนต่อไปเรื่องทฤษฎีอื่นๆนอกจากเวเกเนอร์ครับผม
กำลังศูนย์กำลังศูนย์เลขฐานไม่เป็นศูนย์เป็นอะไรได้เลย
อย่าลืมทบทวนความรู้กันนะคะ อ้ออย่าลืมโหลดแอป Nestle School ด้วยค่ะ